สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้เรามีรถนะฮะปีนหินนะฮะไต่หินนะครับรุ่นใหม่นะครับสเกล1:14นะครับ เป็นทั้งหมด4มอเตอร์นะครับย้ำนะครับ4มอเตอร์6ล้อนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาแกะกันเลยนะฮะรุ่นนี้เขามีชื่อว่า Off Road นะฮะ Wide Beast นะฮะโอ้โห Off Road Wide Beast โอเคเจ๋งมากๆครับมาไปรีวิวแกะกล่องกันเลย Let's go ครับหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะฮะก็จะมีรีโมท 2.4 กิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวรถนะครับสวยงามมากๆครับนี่ตัวรถนะครับ พร้อมกับสายชาร์จที่เป็น USB นะครับนี่สายชาร์จ USB อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเทียบกับขนาดคนนะครับนี่ก็เป็นลูกค้านะครับของเรานะครับชื่อน้องอะไรนะครับสวัสดีครับ
น้องแพรวค่ะ
น้องแพรวนะครับน้องแพรวก็มากับคุณพ่อนะครับผมก็ตอนนี้นะครับน้องแพรวก็จัดเต็มไปแล้วนะครับกับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยครับว่ารถ Wide Beast นะฮะ Off Road Wide Beast นะฮะคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับเราไปจัดเต็มกับน้องแพรวกันเลยครับผม ว้าวสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมาทดสอบนะครับการวิ่งกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเราไม่ได้เน้นวิ่งไวอะไรมากมายนะครับแต่เราเน้นการปีนป่ายนะครับมันก็เหมือนกับรถนะฮะที่เข้าเกียร์1เกียร์2ตลอดเวลานะครับทำให้มีแรง torque นะครับแรงบิดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวนี้นะครับหล่อมากครับ นี่ให้ดูนะฮะนี่มีคนขับด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเท่มากครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง วิ่งกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่แบบนี้นะฮะ รีโมทนะครับเป็น 2.4 กิกนะครับ ขับเคลื่อนทั้งหมด6ล้อเลยนะครับ เนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ แรงครับ ปีนป่ายเลยได้สบายครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่า ค่อนข้างจะ เจ๋งมากเนี่ย6ล้อเลยนะ สังเกตดูมันไม่ได้ว่าวิ่งปี๊ดอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันเป็นรถที่แรงบิดค่อนข้างจะเยอะมากครับเปรียบก็เหมือนเป็นรถกระบะที่ พร้อมจะปีนป่ายทุกสถานการณ์นะครับอะไรเราก็ปีนได้หมดนะฮะตัวนี้นะครับ เราจะมาหา ตัวอะไรก็ได้ให้ปีนให้ดูนะฮะ นี่แบบนี้ก็ได้ให้ดูนะฮะคร่าวๆนะ เนี่ยสบายเลยครับ เนี่ย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่เป็นการโชว์ปีนหมอนเน่านะครับ <laughs> ว้าวตอนนี้ก็จบการรีวิวกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็นี่เรามาสัมภาษณ์กันเลยนะครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องแพรวค่ะ
ว้าวน้องแพรก็เป็นเจ้าของของคันนี้นะครับผมหลังจากที่ว่าเพิ่งมาสินค้ามาใหม่ๆน้องแพรก็มาจัดเต็มกันเลยน้องแพรมาจากแถวไหนครับ
มาจากแถวหัวเฉียว
ว้าวก็ยังไงนะครับทำไมถึงเลือกรถ6ล้อครับ4มอเตอร์
ชอบค่ะ
จะไปปีนป่ายใช่ไหมครับ
ใช่
ว้าวสบายเลยหากใครอยากได้ของเล่นนำเข้าคุณภาพเยี่ยมสุดเจ๋งแบบนี้ต้องซื้อที่ไหนครับ
ตุ้ยแมดทอยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับนี่ก็เป็นเสียงนะครับจากแฟนของร้านแมดทอยนะครับผมยังไงหากท่านใดนะครับอยากได้นะครับของเล่นสุดเจ๋งแบบนี้นะครับโทรสั่งได้เลยกับร้านตุ้ยแมดทอยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้ฟึบนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยนะครับและน้องแพลวนะครับลูกค้านะครับที่เขามาจัดเต็มรถคันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิปรีวิวของเล่นอีกเพียบ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยจากตุ้ยแมดทอยสุดเจ๋งคนนี้ กดดิกด <laughs>